อ่ะฮัลโหลสวัสดีครับผมวันนี้นะ ก็จะมาเปิดการ์ด เปิดกล่องดำ CP 1กล่องกล่องนี้เลยครับผมแล้วก็แพ็คสีม่วง1กล่อง คือ2กล่องรวมกันเนี่ย มันประมาณ 1,800 บาทนะผมก็ยังแอบสงสัยเจ้าของทีมว่า ทำไมเขาถึงไม่ไปเอาแพ็คนี้นะว่าแพ็คนี้ 1,500 บาท อาจจะเป็นเพราะอาจจะแบบกลัวเปิดกล่องดิงแล้วมันอาจจะได้ไม่คุ้มก็ได้ครับผมเลยมาเปิด2กล่องนี้แทนแล้วกันเอาเป็นว่าเขาซื้อมาแล้วเราไปเปิดกันเลยดีกว่าครับผม เพื่อไม่ให้การเสียเวลาขอล่อก่อนนะครับ top 30 EC ครับผมโรนัลโดมาลูก ผิดไปนิดนึงนี่โรเมโล เมสซี่ครับผม ทำไมมันถูกอย่างนั้น เราจะมาเริ่มที่ top 50ครับผมตอนนี้ CP ตอนนี้ใครแพงสุดครับผมเป็นเบคเคนบาวเออร์เหมือนเดิมครับผมเหมือนเดิมแต่มีกิ๊กนะกิ๊กที่แบบ แพงขึ้นมาเป็นอันดับ2เอาละครับผม เปิด รัวเลยแล้วกันครับผม6ใบมันสะใจดี โบ๊ะเขาให้โอโคชาผมถูกจังวะเมสซี่อีกแล้ว โลลองบองครับผม เนสตาครับผม เบอร์แคปโหถือว่า top 50นี่ถือว่า มีตัว300ออกมา2ตัวนี่ถือว่าโอเคนะครับโอเคเลยนะ ถือว่าโอเคเลยครับผม ไปแสดงว่าเปิดรัวๆเนี่ยถือว่า มันได้เปรียบกว่าเปิดรัวๆงั้นผมจะเปิดรัวๆไปก่อน192ล้านอารันเชียเลอร์ครับผมโอ้โหไอ้เหี้ยทำไมมันถูกอย่างนั้นเราฟิลิปลามโอ้โหระยำเรื่อยๆไอ้สัส top 100นี่กลายเป็นเจ๊งครับผมกลายเป็นเจ๊งนะ อ๋อเมื่อกี้ผมเปิด top 50ก่อน top 100มันสลับกันตลอดเลย top 30ขอเปิดทีละใบแล้วกันครับผมไป ขอ100 ล้านขึ้นดิ เอ้ยเชียเลอร์ได้อยู่ โอ้โหเด็กที่หน้าหลิมมาเลย โอ้โห ไอ้ฟติตลอยสัตว์500 ล้าน เอฟเฟนแบกตัวนี้ถือว่า เอามาใช้งานจริงได้เลยนะครับแค่วงหนึ่งนี่ถือเอามาใช้งานจริงได้เลยนะเอฟเฟนแบกฟติตลอย top 20ครับผมไฮไลท์ของวันนี้ครับ จะไม่มีสูตรเอาออกอะไรทั้งนั้นครับผมวันนี้ แล้วผมจะไม่ลีลาด้วยปั๊บเขาให้500 ล้าน พันกว่าล้านแล้วคุ้มแล้วล่ะจังหวะนี้นะ300 ล้านครับเบิร์กแฮม จะได้กี่ M ลองไปดูกันดีกว่าครับผม ขอบคุณนัดเดอะคิดด้วยครับผมที่เอามาให้เปิดกันวันนี้ ถือว่าคุ้มใช้ได้ ครับ 1,000 ล้าน 1,300 ล้าน 1,000 สองตัวนี้รวมกันนะ ประมาณ 1,500 แล้วเนี่ย 1,500 ล้านโอ้โหคุ้มครับ 2,000 กว่า M นะถ้าตี M ละบาทนี่ ถือว่าคุ้มเลยครับคุ้มเลย เพราะว่าถ้าไปเปิดแพ็ค 1,500 ผมว่าอาจจะได้ไม่ถึง 1,000M ก็ได้นะมันอยู่ที่ดวงด้วย เอาเป็นว่าฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม ออกไงวะ ปิดคลิปยังไงวะ